ลูกเขยมังกรบทที่ สี่ร้อยยี่สิบสอง เรื่องบังเอิญ หลังจากถูกน้ำชาลวกกวนฉู่อี้ก็กลายเป็นคนใจเย็นมากขึ้น แม้สายตาที่มองเฉินเฟิงยังอาฆาตอยู่ แต่เขาไม่กล้าพูดคำหยาบคายต่อหน้าผู้คนอีก ในเวลาเดียวกันย่านเจริญในเมืองจงไห่รถเก๋งสีดำสามคันได้ขับเรียงกันออกไป รถคันแรกที่ขับนำเป็นรถเบนซ์รุ่น เอส หกร้อย รถคันหลังที่ปิดท้ายเป็นรถแลนด์โรเวอร์ ส่วนรถที่แล่นอยู่ตรงกลางเป็นรถโรลส์รอยซ์สีดำ ที่นั่งแถวหลังในรถโรลส์รอยซ์สีดำคันนั้นเป็นชายหนุ่มรูปหล่อในเสื้อเชิ้ตกุชชี่รุ่นลิมิเต็ดซึ่งกำลังสูบซิการ์และมองออกไปนอกหน้าต่างรถอย่างสบายใจ ด้านข้างชายหนุ่มคนนั้นเป็นชายวัยกลางคนในชุดสูทนั่งอยู่อย่างกระสับกระส่าย คุณชายครับนายท่านเคยบอกแล้วว่าไม่ให้คุณออกไปไหนนะครับ ลุงฝูหนิง ชายหนุ่มจงใจลากเสียงยาวด้วยสีหน้าไม่พอใจเล็กน้อย จากนั้นเขาเก็บอารมณ์แล้วพูดอย่างใจเย็นอีกครั้ง ลุงฝูหนิงผมไปไม่นานหรอกช่วยเพื่อนเก็บกวาดสิ่งของไร้ค่าเสร็จผมก็จะกลับมาทันที ผมสัญญาว่าจะไม่สร้างปัญหาอีก คุณชายผมไม่ได้กลัวคุณชายจะสร้างปัญหาหรอก แต่นายท่านสั่งผมไว้ว่าต้องให้คุณชายอยู่บ้านครบสิบห้าวันก่อนถึงจะออกไปไหนได้ ถ้านายท่านรู้ว่าคุณชายออกไปโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตแบบนี้แกคงไม่ปล่อยผมไว้แน่ ว่านฝูหนิงเหลือทนจริงๆจนวันนี้แล้วทำไมคุณชายยังไม่ยอมเข้าใจความสำคัญของเรื่องนี้สักที เพราะคนที่เขาท้าทายด้วยในครั้งนี้ไม่เหมือนที่ผ่านมา ลุงฝูหนิงกฎนั้นเป็นของตายแต่คนไม่ใช่ผมออกไปไม่นานหรอกลุงอย่าบอกคุณพ่อก็พอ ชายหนุ่มเป่าควันซิก้าออกมาเขารู้สึกว่าการตัดสินใจของพ่ออาจจะเกินเหตุไปหน่อย ฉู่ชิ่งฉือมีเพื่อนตั้งมากมายแล้วจะมีใครหน้าไหนที่ตระกูลไปของเขาโค่นล้มไม่ได้ แต่ ว่านฝูหนิงอยากพูดต่อแต่ชายหนุ่มเริ่มรู้สึกเหลือทนแล้ว หยุดแต่ได้แล้วลุงฝูหนิงถ้าพ่อผมรู้เข้าจริงๆก็บอกแกว่าผมตั้งใจออกมาเคลียร์ปัญหาให้กับลูกชายของกวนจงเฟย คุณพ่อจะเข้าใจเอง กวนจงเฟย ว่านฝูหนิงถึงกับผงะไปครู่ กวนจงเฟยที่อยู่ในเมืองเจียงตงเหรอ ใช่แล้ว ชายหนุ่มพยักหน้า แล้วคุณชายไปรู้จักลูกชายของกวนจงเฟยได้ยังไง ว่านฝูหนิงรู้สึกสงสัยลูกชายของกวนจงเฟยไม่ท่าไหร่ แต่กวนจงเฟยนั้นเป็นถึงผู้มีอำนาจของตระกูลจินที่ซึ่งเป็นตระกูลร่ำรวยที่สุดในมณฑลเจียงตงเชียวนะ เคยมีคนเล่ากันว่าเขาเคยช่วยชีวิตหัวหน้าครอบครัวตระกูลจินไว้ ดังนั้นเขากับหัวหน้าตระกูลจินในสมัยนี้ก็สนิทกันดั่งพี่น้องท้องเดียวกัน ถ้าหากสามารถเข้าถึงกวนจงเฟยผ่านลูกชายของเขาและสามารถใช้ความสัมพันธ์ของกวนจงเฟยเข้าถึงตระกูลจินได้ เครดิตของคุณชายครั้งนี้ต้องเป็นที่น่าภูมิใจของวงตระกูลอย่างแน่นอน และตระกูลจินในเมืองเจียงตงนั้นไม่ได้ด้อยกว่าสี่ตระกูลใหญ่ในเมืองจงไห่เลย ดังนั้นถ้าหากตระกูลไปสามารถเข้าถึงตระกูลจินได้นั่นก็หมายความว่าพวกเขาได้ก้าวไปอีกระดับอย่างแน่นอน รู้จักในคลับหมิงเหมิน ไปเหวินซั่วตอบอย่างเกียจคร้าน ลูกชายของกวนจงเฟยบอกว่าเขาอยากมาพัฒนาที่จงไห่ แต่ภูมิฐานที่นี่ของเขาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ผมจึงนัดเพื่อนๆหลายคนมาเพื่อทำความรู้จักกับเขาในคลับหมิงเหมิน แบบนี้นี่เอง ว่านฝูหนิงพยักหน้าเบาๆแสดงถึงความเข้าใจ ตระกูลไปต้องการใช้ความสัมพันธ์ของกวนจงเฟยเพื่อเข้าถึงตระกูลจิน ส่วนลูกชายของกวนจงเฟยก็ต้องการความช่วยเหลือจากตระกูลไปเพื่อเจาะตลาดที่จงไห่ ทั้งสองตระกูลต่างก็มีความต้องการของตน ส่วนไปเหวินซั่วก็จะถือโอกาสนี้สร้างชื่อเสียงให้กับตนได้ และหลังจากเขากลับไปทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็จะเป็นข้อแก้ตัวกับไปเซี่ยวเทียนได้ ไม่กี่นาทีต่อมารถหรูสามคันได้หยุดลงที่หน้าประตูเจียงหมันโล่ ชายบอดี้การ์ดชุดดำเจ็ดแปดคนลงจากรถพร้อมกับหูฟังวิทยุสื่อสาร พวกเขากวาดมองไปทั่วทุกมุมด้วยสายตาที่เหมือนเหยี่ยวเพื่อมั่นใจถึงความปลอดภัย จากนั้นค่อยเดินไปที่รถของไปเหวินซั่วแล้วเปิดประตูให้เขา ไปเหวินซั่วค่อยๆลงจากรถจากนั้นเขาก็หยิบโทรศัพท์มือถือออกมา พี่กวนผมถึงแล้วครับ ถึงแล้วเหรอครับคุณชายไป กวนชูอี้รู้สึกเซอร์ไพรส์มากเขาไม่นึกเลยว่าไปเหวินซั่วจะมาถึงเร็วขนาดนี้ ไปเหวินซั่วยังไม่ทันพูดกวนชูอี้ก็รีบพูดต่ออีกครั้ง คุณชายไปคุณรอผมสักครู่นะครับผมจะลงไปรับคุณตอนนี้เลยครับ ครับ ไปเหวินซั่วยิ้มจางๆก่อนมาที่นี่เขายังกังวลถึงการวางตัวของกวนชูอี้ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าความกังวลของเขาไม่จำเป็นซะแล้ว เพราะกวนชูอี้ให้ความเคารพเขามาก เขารู้สึกชอบใจเป็นอย่างมาก หลังวางสายลงกวนชูอี้หันมองไปที่เฉินเฟิง สีหน้าของเขาทั้งตื่นเต้นและทะมึงทึง ไอ้เบื่อกอคุณชายไปอยู่ใต้ตึกนี้แล้วนายเตรียมตัวตายได้เลย เฉินเฟิงยิ้มจางๆ จริงเหรอ ผมรออยู่นะ คุณชายไป คุณชายไปคือใคร เมื่อเทียบกับเฉินเฟิงที่ยังคงนิ่งเฉยอยู่ ในห้องนั้นเริ่มมีคนรู้สึกคาใจขึ้นมาแล้ว อย่างไรก็ตามท่าทีที่ประจบสอพลอของกวนชูอี้ก่อนหน้านี้ทุกคนก็ได้เห็นกันหมด คนที่กวนชูอี้ให้เกียรติขนาดนี้ต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่ แล้วเขาคือใครกันแน่ คุณชายไป คงไม่ใช่ลูกชายของไปเซี่ยวเทียนพ่อค้าอัญมณีคนนั้นหรอกนะ ทันใดนั้นก็มีคนตะโกนพูดขึ้นด้วยความตกใจ บรรยากาศในห้องวุ่นวายขึ้นมาทันที ลูกชายของพ่อค้าอัญมณีไปเซี่ยวเทียน เป็นไปได้ไง ทำไมถึงเป็นไปไม่ได้ล่ะ ถึงแม้ในจงไห่จะมีคนนามสกุลไปมากมาย แต่คนที่ทำให้กวนชูอี้คุณชายแห่งเมืองเจียงตงคนนี้ให้เกียรติได้ถึงขนาดนี้เกรงว่าจะมีเพียงไปเหวินซั่วคนเดียวเท่านั้น แต่ต่อให้เป็นเรื่องจริงก็ตามแล้วกวนชูอี้มีคุณสมบัติอะไรถึงไปรู้จักคนคนนั้นได้ หลายคนยังสงสัยและรู้สึกว่ากวนชูอี้ไม่มีคุณสมบัติที่จะรู้จักไปเหวินซั่วด้วยซ้ำ ผู้จัดการหวงก็ประหลาดใจเช่นกัน เขารู้จักชื่อเสียงของไปเหวินซั่วดี แต่เขาก็ยังสงสัยว่ากวนชูอี้รู้จักไปเหวินซั่วได้อย่างไร ถ้าพูดตามความจริงแล้วฐานะของทั้งสองนั้นไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันเลย แม้กวนชูอี้ก็มีที่มาที่ไปเหมือนกัน แต่เมื่อให้เทียบกับไปเหวินซั่วคุณชายอันดับต้นๆของจงไห่แล้วเขาเป็นได้แค่อากาศเท่านั้น ในขณะที่ผู้จัดการหวงยังคงสงสัยอยู่ ทันใดนั้นร่างของกวนชูอี้ก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งในหน้าห้องคาราโอเกะนั้น แต่ครั้งนี้ข้างหลังเขามีชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาสวมเสื้อกุชชี่รุ่นลิมิเต็ดเข้ามาด้วย ทันทีที่เห็นชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาคนนี้ผู้จัดการหวงถึงกับตกใจตาค้าง หมดกันหมดกันไปเหวินซั่วจริงๆด้วย เพื่อนร่วมชั้นของกวนชูอี้ถึงกับซีดปากด้วยความตกใจ ชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าคนนี้เกรงว่าจะเป็นไปเหวินซั่วจริงๆต่อให้ไม่ใช่ก็ต้องเป็นคนใกล้ตัวเขาอย่างแน่นอน เพราะความมั่นใจและความน่าเกรงขามแบบนี้ไม่ได้มีกันทั่วไป ทันใดนั้นสายตาของทุกคนจับจ้องไปที่เฉินเฟิงด้วยความเห็นอกเห็นใจ ถ้ามีคนอย่างไปเหวินซั่วคุณชายอันดับต้นๆของจงไห่คนนี้เป็นคนออกหน้าแทนกวนชูอี้แล้วล่ะก็ เฉินเฟิงคราวนี้ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแน่ ทุกคนเริ่มถอยห่างจากเฉินเฟิงเพราะเกรงว่าจะถูกเข้าใจผิดว่าพวกเขาเป็นพวกเดียวกันกับเฉินเฟิง ในท่ามกลางฝูงชนมีเพียงเซียวรั่วคนเดียวที่สีหน้าแตกต่างจากพวกเขา พี่เฟิงทำไมถึงเป็นไปเหวินซั่ว ใครจะรู้ เฉินเฟิงยิ้มอย่างมีเลศในบางครั้งโชคชะตาก็วิเศษมากเขายังไม่คาดคิดเลยว่าคนที่จะมาช่วยกวนชูอี้นั้นกลับเป็นไปเหวินซั่ว ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม ผมไม่สนิทกับเขา